เหตุเกิดของภพข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่าภพภพดังนี้ภพย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้าอานนท์ถ้ากรรมมีการ,รมาธาตุเป็นวิบากจากไม่ได้มีแล้วไซกามพภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าข้าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตั้นหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตั้นหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยาธาตุชั้นสามการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท่ากรรมมีรูปาธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีเหลวใสรูปภพ จะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลางการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท้ากรรมมีอะรูปธาตุเป็นวิบากจากไม่ได้มีเลาไซอะรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานน์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตั้นหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยท่าชันปรณีตการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนทพบย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล